เพราะฉะนั้นศีลเนี่ย เลยเป็น ความดีความดีหนึ่งที่จะต้องมาเติมเต็มไปเรื่อยๆส่วนภาวนานั้นก็แยกเป็นสอง คือการอบรมจิตใจของตนนี่ อบรมจิตใจ ฝึกจิตให้มันรู้จักสงบกับเขามั่งไม่ให้ฟุ้งซ่าน ฝึกจิตให้มัน รอบพ้นจากความพยาบาทความโกรธ ความโลภ ฝึกจิตให้มันหยุดในกามารมณ์ อารมณ์รักอารมณ์ใคร่ ฝึกจิตให้มัน คลายความสงสัย ด้วยการที่จะฟังธรรมะ ทำอบรมจิตของตนให้เข้าสู่วิตกวิจารให้เกิดปัญญา ปัญญานี่ทำให้คลายความสงสัยอบรมปัญญา อบรมปัญญาเพื่อป้องกันทุกข์ที่จะเกิดขึ้น อบรมปัญญาเพื่อป้องกันเหตุให้เกิดทุกข์ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า อบรมปัญญาเพื่อให้ถึงความสงบทุกข์เกิดขึ้นแล้วทำให้สงบเร็วๆหน่อย ต้องอาศัยปัญญา เพราะฉะนั้นปัญญานี่ก็ต้องรวมเสร็จสรรพแล้วก็ ต้องรู้จักคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นเรื่องของปัญญา หรือไม่ก็สิ่งนี้มีโทษสิ่งนี้มีทุกข์สิ่งนี้มีภัย โทษทุกข์ภัยก็ต้องเข้าถึงให้ได้นะนี่คือปัญญา แค่นี้ ศาสนาพุทธถ้าเอาจริงๆแล้วไม่ต้องมีมากมายขนาดไหน เอาแค่นี้นะ ทานศีลภาวนา เป็นเรื่องที่ต้องเติมเต็มบุญของตนให้มากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละชาติมาต่อยอด ทำไว้ดีแล้วก็ต้องมาต่อยอดทำไว้ดีแล้วในชาตินี้ก็มาต่อยอดอีกแล้วชาติหน้าอีกทำอีกเรื่อยๆต่อยอดเรื่อยๆจนความดีมันเต็ม มันเต็มมันน่ะ ความดีมันเต็มแล้วล่ะทานศีลภาวนา เมื่อเต็มแล้ว กิเลสมันก็ถูกขับออกมาเรื่อยๆของใหม่เข้ามาของเก่าออกไปของใหม่เข้ามาของเก่าออกไป